เอาเรามาดูในข้อนี้ครับ625นะครับเครื่องหมายมีลบ อยู่หน้ารากที่4นะครับหารากที่4ของ625มีเครื่องหมายลบด้วยนะ อย่าลืมนะครับตรงนี้สำคัญนะครับเดี๋ยวเรามาหาอะไรกันก่อนครับตามสูตรแล้วต้องหาตัวประกอบก่อนใช่ไหมครับ625นะครับ อะไรที่เป็นตัวประกอบของ625มี5เป็นตัวท้ายก็เอา5หาร5 1 5 5 2 10ใช่ไหมครับเหลือเศษ2 5 5 25ใช่ไหมครับ เอา5หารอีกครั้งได้ไหมได้นะ5อะไรครับ5 2 10นะครับ11 12 12 5 5 25เอา5หารอีกสักครั้ง5อะไรครับ5 5 25เห็นไหมครับตอนนี้เราได้แล้วครับว่า625เนี่ยคืออะไรเท่าไหร่นะครับ5ยกกำลัง4นะใช่ไหมครับเพราะว่ามี5คูณกัน4ตัวก็เป็น5ยกกำลัง4นะครับคราวนี้เราก็มาเขียนเลยนะครับ มาแทนค่าลงไปเลยนะครับ รากที่เท่าไหร่นะครับรากที่4นะครับเครื่องหมายเป็นอะไรครับเป็นลบอย่าลืมนะครับอันนี้สำคัญนะครับ625คือ5ยกกำลังเท่าไหร่นะครับ5ยกกำลัง4เห็นไหมครับ5ยกกำลัง4ถอดรากที่4เพราะฉะนั้นจะได้เป็นอะไรครับ จะได้เป็นอะไรครับ จะได้เป็นอะไรครับเป็น5นะครับ5เครื่องหมายด้านหน้าเป็นลบเห็นไหมครับ โอเคไหมครับ5ข้างหน้าเครื่องหมายข้างหน้าเป็นลบนะครับเครื่องหมายข้างหน้าก็ใช้เครื่องหมายเฉยไม่ต้องไปทำอะไรกัน นะครับได้เป็นคำตอบก็คือลบ5เห็นไหมครับ